สวัสดีชาวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับโปรเจกต์เทรดนะครับที่มีชื่อว่า GRVT นะครับซึ่งอยู่บน zkSync นะครับตัวนี้เป็นในลักษณะของการเทรดที่เขามุ่งมั่นที่จะเป็นdecentralized แบบทำให้ข้อมูลของเราเนี่ยถูกเก็บไว้เป็นความลับนะครับไม่ได้ถูกเปิดเผยเข้าไปนะครับมีทั้งในเรื่องของ on chain และ off chain เข้ามาสนับสนุนแบบว่าประสานกันนะครับก็คือจะสามารถ กลบจุดด้อยและก็เสริมจุดเด่นต่างๆในโลกของคริปโตให้ได้มากขึ้นนะครับผมเรามาดูดีกว่าครับผมว่ารายละเอียดเป็นยังไงนะครับจุดเด่นนะครับของ GRVT นะครับเรื่องแรกเลยคือเราเนี่ยจะสามารถดูแลสินทรัพย์ของเราด้วยตัวเองนะครับผมก็คือเราเป็นเจ้าของสินทรัพย์ของตัวเองนั่นเองนะครับถ้าเกิดโปรเจกต์เกิดถูกแฮ็กถูกอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ย รับรองได้เลยครับว่าเงินเราจะไม่ถูกดึงไปด้วยแล้วก็จะไม่สูญหายนะครับมันจะเป็นในลักษณะของการเหมือนที่เราเก็บ seed phrase เอาไว้ในกระเป๋าอย่างเงี้ยครับซึ่งคนที่ไม่รู้ก็ไม่สามารถดึงเข้าไปได้นะครับผม จุดเด่นข้อถัดมานะครับก็คือเรื่องของธุรกรรมที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าแก๊สในการเทรดด้วยนะครับเพราะว่าอยู่บน zkSync นั่นเองนะฮะแต่ก็ยังมีค่าธรรมเนียมเล็กน้อยอยู่นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายค่าแก๊สนะเพราะอย่างเช่นในบางช่วงเนี่ยที่แบบว่าอาจมีธุรกรรมที่หนาแน่นถูกไหมครับค่าแก๊สมันก็จะเพิ่มมากขึ้นแล้วถ้าเกิดแบบเราต้องการ take action นะเดี๋ยวนั้นอะไรเงี้ยนะฮะในการเทรดอะไรเงี้ยเราต้องแบบว่ามาจ่ายค่าแก๊สที่แพงไปด้วยอะไรเงี้ยมันก็ดูจะแบบว่าอาจจะกลายเป็นขาดทุนไปได้นะครับผม จุดเด่นข้อที่3นะครับ แน่นอนครับอย่างที่ผมบอกไปเนอะข้อมูลเราจะถูกเก็บเป็นความลับนะครับข้อมูลในการเทรดเนี่ยจะขึ้น on chain ก็จริงนะครับแต่ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยจะเก็บไว้ในลักษณะของการเป็น off chain นะครับนั่นก็เท่ากับว่าจะไม่มีใครมารู้ความลับของเราเองนะครับว่าเราเทรดกำไรเท่าไหร่มีเงินเข้ามาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม เพื่อ เน้นในเรื่องของการเป็น decentralized นั่นเองนะฮะนั่นคือสิ่งที่เขาอยากจะเป็นนั่นเองนะครับผม และนี่ก็คือ CEO ของเขานะชื่อว่าคุณฮงนะครับเป็นชาวฮ่องกงนั่นเองนะเขาก็เป็นอดีต trader ของ Goldman Sachs นั่นเองนะครับที่เราหลายๆคนรู้จักกันนะครับต้องบอกว่าแพลตฟอร์มเนี่ยคอยรับฟังปัญหาจากผู้ใช้งานเสมอๆนะครับตอนนี้เขาก็ได้ผลิตตัว3ฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาเนอะอันแรกนะครับผมก็คือเป็นเรื่องของ liquidation price นะครับก็คือจะโชว์แล้วนะครับแล้วก็ทำให้เราสามารถรู้ว่า ประเมินราคาขั้นต้นขึ้นมาเนี่ยว่าเราจะถูกบังคับขายหรือว่าโดน liquidate ได้ที่เท่าไหร่นะครับซึ่งก่อนอันนี้จะไม่เห็นเนาะ ก็เป็นข้อดีนะครับในการเทรดในบางทีเราจะต้องดูด้วยว่าเราจะถูกแบบว่าliquidate ไปเมื่อไหร่นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เงินของเราสูญหายไปนั่นเองนะครับจากการที่พอร์ตระเบิดนะครับผมอันที่2ครับผมเป็นเรื่องของ leverage นั่นเองครับตอนนี้ก็คือจะแสดงหลักความเสี่ยงในการที่จะใช้ leverage แล้วนะครับว่าขึ้นแบบอยู่ที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยนะทำให้เราสามารถแบบมอนิเตอร์นะครับการเทรดเราได้นะครับผมส่วนอันที่3ครับอันนี้เป็นเรื่องของการ ลดระยะเวลาในการถอนเงินนะครับ จากเดิมที่เป็น 72 ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือ 28 ชั่วโมงแล้วนะครับผม แล้วก็มีแผนที่จะพยายามกำลังลดลงอีกในอนาคตนั่นเองนะครับ และตอนนี้นะครับ ก็ตัวโปรเจกต์เนี่ยก็เปิดเวอร์ชัน Mainnet แต่ว่ายังเป็น Alpha อยู่นะครับ เข้ามาแล้วนะ ก็ ล่าสุดเนี่ยได้มีการจัดแคมเปญร่วมกับCK เนาะ ก็ทำการแจก CK นะครับใน pool นะสำหรับคนที่เข้ามาเทรดที่มี volume 500 US ดอลลาร์นะครับผมก็จะได้รับ CK ตรงนี้ไปเป็นรางวัลนะครับ แต่ก็ยังเคลมไม่ได้เนอะแถมก็ยังมีการแจกกล่องนะครับที่จะสามารถไปเปิดในอนาคตได้อีกด้วยนะครับเดี๋ยวต้องมารอดูกันครับว่ากล่องข้างในนั้นจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับอ่ะแล้ววันนี้ครับเราจะมาทำอะไรกันนะฮะ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาร่วมทดสอบ Testnet นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าถึงแม้แพลตฟอร์มจะเข้าสู่ในช่วงของ Mainnet แล้วนะครับ แต่ว่าเขาก็ยังเปิดให้เราสามารถร่วมทดสอบ Testnet กันได้อยู่นะครับ ตัวโปรเจกต์เนี่ยก็ยังต้องการที่จะได้รับ feedback จาก ผู้ใช้อย่างเราอยู่นะครับ ซึ่งก็ เราก็เห็นผลแล้วนะอย่างตัวผมเองเนี่ยสมัยก่อนตอนแรกเนี่ยตัวแพลตฟอร์มเนี่ยยังไม่สามารถโชว์ leverage อะไรขึ้นมาให้เราดูได้อะไรเงี้ย แล้วก็รวมถึงแบบจุด liquidate อะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยโชว์นะฮะก็ผมว่าไม่ใช่แค่ผมคนเดียวผมว่าน่าจะมีคนอะที่แบบกรอกความเห็นเนี้ยเข้าไปนะครับเขาก็ทำการพัฒนา3ฟีเจอร์นี้ขึ้นมาใหม่ให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูจะเป็นโปรเจกต์ที่รับฟัง เสียงของ User พอสมควรเหมือนกันนะครับและนี่ก็คือหน้าตาของ Mainnet Live แล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเรามาเริ่มกันที่ Testnet เลยแล้วกันนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างเช่นเคยนะครับ ทุกคนกดแล้วก็เข้ามาสมัครกันได้นะครับ เมื่อสมัครเสร็จนะให้เรากดไปที่ Sign up นะครับ เมื่อขึ้นมาหน้านี้เราก็เลือกตัวเป็น Personal ไปเลยแล้วกันนะครับผมทุกคนอ่ะหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนก็สามารถเลือกตรง Microsoft ได้เลยนะครับ กดเพื่อเลือก ใช้บัญชี Hotmail ของเรานะครับ หรือว่า Outlook อะไรเงี้ยครับ ก็ใช้ฝั่งนี้ได้เลยนะ ดูเหมือนว่าเขาอยากจะแนะนำให้เราใช้ตรง Microsoft นะครับ หรือถ้าใครไม่มีผมว่าก็น่าจะใช้ Google ได้เหมือนกันเนาะก็อย่างตัวผมเองเนี่ยผมจะเลือก Microsoft นะผมก็กดเลยนะครับ แล้วก็ต้องแน่ใจว่าเครื่องของเราได้ทำการล็อกอินบัญชี Microsoft เอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมีการขอแบบว่าอนุญาตนะครับ ก็ให้เรากดยอมรับไปเลยนะครับผม เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะทำการสร้างบัญชี Testnet ของเราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ครับผมเราจะต้องทำการมา create ตัว ความปลอดภัยนะครับผมของตัว key ของเรานะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า secure key นะครับ ก็ในที่นี้ผมใช้ตัว MetaMask ไปนะครับนะเพราะว่าเราใช้กระเป๋า MetaMask อยู่แล้วเนาะ ผมก็จะกดถัดไปแล้วก็ยืนยันนะครับ แล้วก็เซ็นชื่อนะครับ เรียบร้อยนะตอนนี้ทีนี้ครับผม ในการเทรดนะครับเราจะทราบกันดีอยู่ว่าเขาจะแยกบัญชี funding นะครับกับบัญชีที่เทรดเนี่ยออกจากกันนะครับทั้งนี้ก็เป็นเรื่องของการจะไม่ถูกดึงเงินออกไปจนหมดเนอะเพราะว่าตอนนี้เขายังมีอยู่แค่การเทรดแบบ cross นะครับถ้าเงินมันอยู่ที่เดียวกันเนี่ยมันจะโดนดึงไปหมดเนอะก็ให้เรา create funding account ก่อนนะครับ ก็ เขาจะให้เรา sign with ตัว key ที่เราสร้างมาเมื่อกี้เลย ในที่นี้ผมเลือกเป็นกระเป๋าผมเองเนอะมันก็จะพาเรามาที่ chain นะครับ โอเค แล้วก็ Switch Network ไปเลยนะฮะ แล้วก็เซ็นชื่อนะครับผม อ่ะ ทีนี้ครับก็มาสร้างบัญชีสำหรับการ trading นะครับ แล้วก็ sign with key ของเราเหมือนเดิมนะครับ กดเซ็นชื่อ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราก็จะเป็นจะต้องมีเหรียญนะครับ เราก็กดมิ้นตัว USDT ที่เขาให้มา test นี่เลยแล้วกันเนาะ ตัว USDT 100,000 เหรียญเนี่ยจะถูกส่งไปที่ Funding Account เนอะ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาแล้วนะ ให้เรา transfer นะครับจากตัวfunding account นะมาที่ trading account นะครับ กด transfer นะครับ ก็กด max ไปเลยนะครับ เลือกนะครับ funding account นะครับ มาที่ trading account กด confirm ครับ แล้วก็ sign 1ทีนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้นะ ก็ทำการโยกเงินมาที่ตัวtrading account เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมนะฮะที่หน้าของตัวไอ้นี่นะ มันก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ที่หน้าของตัว my account นะครับ ตรง overview ด้านบนเนาะ มันก็จะแบ่งให้เราเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ามันจะมี funding account กับ trading account นะ ตอนนี้เราเห็นว่า 200,000 USDT นะ ได้โอนเข้ามาสู่ trading account เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ครับผมสิ่งที่เราจะเข้าไปทำเลยก็คือเราจะเข้าไปเทรดกันนะครับมาที่ด้านบนนี้ตรงนี้นะครับผม เรากดตรงรูปกุญแจตรงนี้ที่เป็นเลขกระเป๋าเราเนอะเราเลือก trading login ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็กด sign หนึ่งทีก่อนนะฮะ มันจะค่อนข้างที่จะ sign หลายรอบหน่อยนะครับผมนะฮะเพื่อความปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ ที่เขามุ่งเน้นในเรื่องของการแบบให้เรา sign เฉยๆไม่ต้องแบบจ่ายแก๊สอะไรเงี้ยในช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับอ่ะทีนี้เราก็เริ่มเลยครับนะผมก็จะเทรดคู่ BTC แล้วกันนะนะฮะตรงนี้ยังสามารถใช้ได้แค่ cross นะแล้วก็ผมจะใช้เป็น Market ไปเลยนะเพื่อที่จะให้มันรับคำสั่งซื้อเลย ตรงนี้ผมก็เลือกเป็นตัว USDT นะครับ มันจะได้เห็นจำนวนนะครับ ผมก็ใส่ไปสัก 50%ก่อนแล้วกันเนอะนะฮะมันก็จะโชว์ว่าแบบใช้แบบเท่าไหร่ มี volume เท่าไหร่นะครับ ใช้กี่ x อะไรเงี้ยเห็นไหมนะครับ มันขึ้นมาแล้วครับว่าเราใช้ 2.5x นะครับนะฮะยิ่งเราขึ้นไปเยอะมันก็จะผกผันกันไปนะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าน่าจะต้องมีแบบ custom ในอนาคตอีกแหละเนาะมันอย่างนี้มันยังดูแบบว่า custom ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ทีนี้ครับตรง buy กับ sell นะครับ ตรง buy นะครับมันก็จะขึ้นเลยว่า liquidate price อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดเราเปิด long เนี่ย ทางราคาลงมาถึง 56,000เนี่ย ก็จะเป็นพอร์ตระเบิดไปนะครับ ส่วนทางฝั่ง sell ก็เช่นเดียวกันนะครับ จะพอร์ตระเบิดที่130,000นะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็จะเปิด long นะครับ เปิด long ไปเลยนะครับ กด confirm นะครับ เรียบร้อยครับออเดอร์ของเราก็จะขึ้นลงมาด้านล่างนี้นะครับ นี่ฮะขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้นะเดี๋ยวผมจะไปหาคู่เหรียญอื่นนะ ผมจะเลือกโซดูน่าสนใจนะครับ ดูเหมือนจะดีดขึ้นไปอีก ผมก็จะเลือก long อย่างนี้แหละ ก็เลือกตรงนี้เป็น USDT ผมจะเลือกสัก อีก 50% นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยว ผมจะลองใช้ ตัว limit ดูแล้วกันนะ ผมก็จะใส่ limit ไป ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 1885 นะ ผมใส่ 188.6 ไหม6 นะ แล้วก็เปิด long ไปเลยนะครับ ทีนี้มันจะเป็นการเปิดในลักษณะของออเดอร์นะ คือคำสั่งจะยังไม่ถูกเปิดขึ้นนะครับ ถ้าเรายังไม่ได้ ราคายังไม่ถึงเป้านะครับ ก็เป็นลักษณะของการ limit นั่นเองนะครับ ในฝั่งของตัว Mainnet นะครับ หน้า Mainnet นะที่หน้า Reward ตรงนี้เนอะ ทุกคนสามารถเข้ามา ดูรายละเอียดกันได้นะผมต้องขอบอกว่าเขาก็จัดแคมเปญขึ้นมาเรื่อยๆเนาะรวมถึงด้านล่างนะครับ ตรง Mainnet นะก็จะใช้วิธีสมัครคล้ายๆกับตัว Testnet เมื่อกี้นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์แยกไว้ให้เนอะว่าไหน Mainnet อันไหน Testnet นะครับ ก็ให้เริ่มจากการเข้ามาสมัคร Testnet ก่อนละกันเนอะจะได้ไม่งงนะ ครับที่ Mainnet นะครับ ก็ด้านล่างเนี่ยฮะมันจะมีตัว Quest อยู่ อันนี้คือกล่องนะครับ กล่องที่เราจะมาเปิดกันนะครับ ตรงนี้ครับก็จะมีให้เราเข้าไปแชร์นะครับ เกี่ยวกับข่าวสารบน Twitter นะครับ ก็จะได้รับ 100 point ไปนะครับ อันนี้สำหรับคนที่ KYC แล้วก็เป็น 30,000 คนแรกที่ Verify Account แล้วก็มี Volume Trade ที่ 500 USDT เนอะก็จะได้รับรางวัล 2.4 million จาก CK ไปเลยนะครับ ซึ่งก็ผมน่าจะได้ละมั้ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันผมได้หรือเปล่านะฮะ ก็อาจจะได้ก็ได้ เพราะว่ามันขึ้น done แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้มา follow ครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่ม 2 ใบนะครับ นี่ฮะ Join Discord ได้ตั๋วสุ่ม 2 ใบ แล้วก็ไป Connect ตัว Twitter นะครับ ก็จะได้ตั๋วสุ่ม 1 ใบนะฮะ โอเค นอกจากนี้ก็ยังมี quest ตัวซีรีส์ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจทำนะครับ อ่ะ ทีนี้ครับผมก็ยังอยู่ในช่วงของรอบแรกอยู่นะครับ ก็จะมีตัวคะแนน Ecosystem Point เนี่ยนะ ก็เกิดจากการที่เราเข้ามาเทรดมาอะไรเงี้ยฮะ ก็สำหรับใครที่ เป็นนักเทรดอยู่แล้วและสนใจอะไรเงี้ยครับ ก็ลองเข้ามาเทรดกันดูได้นะครับ นะ ส่วนผมก็เทรดไปไม้เดียวนะ ก็ไม่เรียกว่าเทรดหรอก ก็คือเราเข้ามาทำเพื่อให้มันผ่าน quest เท่านั้นเองครับ ให้ volume ครบ 500 USDT นะฮะ ก็ทำให้ผมได้รับตั๋วมาด้วยนะครับ จากตัว CK Reward ตรงนี้นะครับ ได้ตั๋วมาตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราก็รอเคลมนะครับว่าเขาจะเปิดเคลมเมื่อไหร่นะฮะ ก็ผมมองว่าอย่างน้อยเนี่ยเราเข้ามาเก็บ point ไว้เท่านั้นก็พอนะครับ แล้วก็มี interact กับตัว testnet นะครับ เข้ามาเทรดเข้าเทรดออกสะสม volume ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้อาจจะต้องเข้ามาทดสอบดูก็ได้นะครับสำหรับใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะลองเทรดดูแต่แบบ ไม่มีสถานที่แบบฝึกฝีมือเราก็มาฝึกฝีมือที่นี่ก็ได้นะครับ ส่วนตัวซีรีส์นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับด้านล่างเช่นเคย นะฮะ กดเข้ามามันก็จะมีให้เราทำอะไรหลายอย่าง นะครับ ก็เขาจะให้เราสะสมสิ่งที่เป็นคะแนนนะครับ คะแนนตรงด้านนี้นะครับนะฮะเป็น XP นะครับ ตัว XP เนี่ยมันก็จะมี quest เนี่ยให้เราสามารถมา unlock นะครับ เพื่อรับเป็นคะแนนนะฮะ คะแนนตัว ecosystem point ได้นะครับ นะฮะถ้าทำไปเรื่อยๆจนครบเนี่ยนะฮะมันก็จะมีคะแนนขึ้นมานะ ก็ ทยอยทยอยทำนะครับผมจะได้ไม่ถูกเสี่ยงแบนบน Twitter นะครับ โอเคครับ และนี่คือทั้งหมดของ GRVT นะครับ ผมมองว่าเราลองเข้ามาใช้ดูแล้วกันเนอะไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตโปรเจกต์นี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่ผมมองว่าที่ไหนมี Testnet นะครับ ที่นั่นก็ต้องมีเราอยู่แล้วนะครับผมสำหรับใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถจอยเข้ามาใน Discord ของ Nano Boost ด้านล่างได้นะครับ ตรงด้านล่างนะครับ เปิดที่ description นะมันจะเป็นลักษณะของ Discord เนอะมันจะไม่ได้ขึ้นมาเป็นลิงก์แล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปกดที่สัญลักษณ์ Discord ข้างล่างนะครับผมก็จะจอย Discord มาพูดคุยกันได้นะครับ รวมถึงยังมีโปรเจกต์อื่นๆเข้ามาแชร์ให้กับทุกคนได้รู้จักกันอีกด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับช่องเราได้มีเปิดระบบ Membership เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเลี้ยงชาไทยผมนะครับ ก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้นะ ในนั้นก็จะมีแชร์ข่าวสารเกี่ยวกับโปรเจกต์ต่างๆนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปร่วมทำกันนะครับ จะเป็นลักษณะของที่เป็น Exclusive นิดหน่อยนะครับผมก็สามารถเข้ามาสนับสนุนกันได้นะครับผม สุดท้ายนี้ทุกคนร่ำรวยเช่นเคยนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ